เฮียอยู่
สวัสดีครับ มาพอกับหนุ่มนาในคนเก่ากับไม่คนเดิมครับพี่น้อง วันนี้พามาหาเห็ดครับ เขาก็พอดอกหนึ่งดอกไข่มัน นี่เขาอื่นเห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก
มื้อนี้เขาจะมา
แต่ว่าจักสิแมนบ่แมนดอกเลย <laughs> จักสิไข่เห็ดกระเดือนบ่จังเนาะ ไปจะไปเบิ่งกันครับพี่น้องไปหาน้ำกันพี่น้อง
มันดอกใหญ่หน่วย
โอ้โห
นะพวกคนเจ๊บ้างนั่นนั่น
อันนี้แม่นอยู่บ่อ้ายดอกสีแดงๆนี่
แดงๆกับแม่นเฮ็ดอันนั้น
แมน
มันน่ะหมาเฮ็ดหยัง
จะเห็นยังล่ะครับ
นี่ดิ
โอ้ย
คือไง
เจ้ เออเฮ็ดผึ่งเขาได้หั่นโจ้แห้งแซ่บ เอาเลยคันเห็นดอกแนวนั้นเฮ็ดผึ่งเขา
โอ้ยไข่
อืม
เฮ็ดไข่พี่น้อง
มีเชี่ยบ้างโจ้
นี่เฮ็ดไข่
อันนี้เขาเขาโอ้เด่น ยังดอกหน่อยอยู่
ว่ากันข่อยหาได้นี่แสดงว่ามี
ดัมเปอร์
นี่คันโจ้เห็นนะ
ดัมเปอร์ พี่มาพี่มาพี่
ตัวนั้นขนาดนั้นมันเอาเลยเด้อโจ้ ขาขาวๆเนี่ย
มาสิลงปลาแล้วนั่นมาพี่ <laughs> ดัมปือแห่งเซียนครับไปผู้เดียวเลย
เอาดอกสองดอกไม่ดี
เขาหลอนที่ไหน
บอกเป็นเป็นหนังโจ้
โอเค โอ้ย วิถีชีวิตชาวบ้านพี่น้อง หาเห็ด ผู้มานกับมานผู้บ่ได้จักดอกก็มี เห็ดพอเห็ดพอมันแก่มันแตก ค่อย
ยังมาดอกนี่เดียว คือไง
ฮะ
ดอกนี้ยังจะ
ไหน
อันนี้ให้ตายเดียวมัน
ดอกไม่สี่ บอลแบบ
นี่ดอกนี่
โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เอา เฮ้ยกำลังเป็นไข่พี่น้องกำลังเป็นไข่ ปากแห้งอย่าปากแห้งคนมันหลาย มันเป็นมูล
อ่า ช่วงนี้คันแม่นนายก อบต. เพิ่นสิลงนายกผู้ใดหาเสียงก็บ่ต้องไปไสไกลเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดละโงกว่ะ
มาป่าเห็ดหม้องเดียว
โอ้ อุ้ยไข่มัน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 
ว่ามันยังพอ
อุ้ยไข่
ตัวนี้เฮ็ดดินเด้อโจนี่
อือ
แนวนี้คันเฮ็ดจังซี่ก็เอาตัวนี้เป็นเฮ็ดดินนี่ครับค้านั่นแน่จักหน่อย
ใช้เบิ่งกันน่ะเพราะว่ามันเห็นดอกหนึ่งว่าหั่น
อืม
ข้อยถิ้มอยู่นี่ว่าหั่น
ดินมันเป็นหยัง
เออนั่นล่ะดอกหนึ่งข้อยถิ้มอยู่นี่ว่าหั่นนั่นน่ะ
ใหญ่ๆเลย
เอ๊ะ นี่บ่
อืม
อุ้ย
เอาไปทิ้งเลยนะ
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
มันมันระเบิดจักเดียว
อุ้ยมันบ่เห็นเนาะ โอ้มันก็สิออก มันก็เป็นไข่พี่น้องมันก็เป็นไข่
โคโจบ่เห็น
ก็เป็นไข่พี่น้องมันบ่ใหญ่ปานใด
เขาชอบ
เดี๋ยวลองดูทางผม
มันมักอยู่เป็นหมู่เดะ
มันอยู่เออมันอยู่เป็นหมู่ๆเลยถ้าหนูหน่อยก็สี่หาดอกอืมกัน น้ำมันมันก็ล่างไป
โอ้ย โอ้ โอ้ยตายเบื่อ
มันจะบด
ยังไงสมบูรณ์สมปุ๋ย อืม
แล้วเราไป
โอ้ยแม่นบ่ แม่นบ่
แม่นมันหน่อย
เออมันบ่แม่นแล้วนี่ แม่นตัวนี้ นี่บ่แม่นแล้วนี่
อืม
บ่แม่น
มีเราก็เรื่องเดียวนี่ ความเป็นแข็ง
นี่พี่น้อง
ไม่จะใครเนาะ
นี่นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่กำลังเป็นไข่
ไอ้บ่แม่นเลย เนาะเอา เอาดอกจะเอาตัวดอกไง เขาถามว่าเอาทำมันแม่น
กำลังเป็นไข่พี่น้อง อุ้ยวิถีชีวิตบ้านนา เห็ดกำลังกลุ่มกำลังออกกำลังออกพี่น้อง ไข่ยัง หลากหลายครับ มากับทีมงานมันนี่ หาหก แต่ว่าเฮ็ดห้องก็ออกพี่น้องเฮ็ดมันห้องก็ออก มันบ่ทันกลุ่มบันไดผู้เห็นก็เห็นผู้บ่เห็นก็บ่เห็น บางคนดวงดีมาขี่ก็พอเฮ็ด ผู้ใด ได้บ่ทำแม่ ฉันมีกระดำปุ
มีมีมี
เห็นบ่เห็นบ่
ที่นั่นน่ะอันหนึงที่นั่นน่ะอันหนึง
ใส่
อ่ะอันนี้ก็
มาเลยค่ะเป็น
โอ้โห
มันสองดอก
โอ้โหไปปุ่ง
เดี๋ยวต้องเล่า
ไปบ่บุญน้ำ
ดอกแดงๆนี่
โอ้
โอ้ยรอสามารถที่ไหน
ช่างว่ะ
ขึ้นดอกดอกเลี้ยงเลี้ยงเลยขึ้นตายเดือนเลย เลี้ยงเลี้ยงเลย
เรื่องเรื่องคนนั้นคนเลย
โอ้พี่น้องพี่ นี่เด้อใครก็มีใครก็มี
เปิด ห่วยมาแม่
นี่นี่เหมือนเห็นอยู่นี่
มาพี่มาพี่มาทุบพี่
อันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่
เสียงง่อยไทยเด้อ เฮ็ดอันตายเบื่อพี่น้องเบิ่งเอ้ยเสียงง่อย
หาหามึงรู้มีใครบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
นี่ไหมนี่ไหมเงานี่ไหม
ฮะ ได้อยู่บ่หั่น
สองดอกไปเจอตะกร้านะ เฮ้ย
นั่นแหละ
เนี่ย
โอ้ยเสือมันมันตายแล้วนี่ ปุ๊อ่อนตัวกินมาแล้วปวกกินมัน เชื้อเห็ดเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดครับ มาพี่น้องเดินต่อ นุ่มลอยเกินให้ยังนุ่มลอยเกิน ได้อยู่ว่านุ่มลอยเกิน
พวกพวกแกง พวกแกงเลย
ฮะ
พวกแกงเลย
พ่อแกงแล้ว
สลายเหมือนนะ มีขาเดียวมันสิย่างหนีเราไปไสเฮ็ดจั่งซี้
เดินเดิน
โอ้ย พ้อแต่เห็ดตายเบื่อ
มาพี่น้อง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  เห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงเขา แม่นตัวนี้แต่เบื่อ
เติมประตูขาวๆมีแต่ขวดน้ำ
แม่นเด้กินเลยโอ้
ที่บอก
โอ้ยพี่น้องพี่น้องนั่งนั่งพี่น้องนั่ง
งามงาม
พี่น้องโอ้ย
เที่ยวมันโจบนั่นมันน่ะ
พี่น้อง
มันออกเป็นหมู่เด้
โอ้ยดำปื้อดำปื้อเห็นบ่ดำดำปื้อนี่พี่น้อง
เออ อืม
ดำดำปื้อเห็นบ่ อุ้ยสองอันเนี่ยก็เลยแบบงามพี่น้อง
สองหน่วย
สองหน่วย เฮ้ย
สามหน่วยแล้ว
สามหน่วยพี่น้องสามหน่วยสามหน่วย
เฮ็ดละโงกขาวแล้วมันสิหอม
เห็นละโงกขาวพี่น้องเห็นละโงกขาว
มัน มันแบบมันบ่ค่อยดี
แบบสวยพี่น้องแบบสวย
เอาก็เบาเลยนี่
โอ้ยมีดอกหนึ่งโอ้ยดำปื้อ พอมัน
มาดิละ เขียนหนึ่งเนี่ยเออ
เกี่ยวเบิ่งดูนำ
ตีเหนื่อยเลย
โอ้เดี๋ยวสี่หน่วยครับไปหาต่อพี่น้อง เมื่อพี่น้อง นำหารถบาทหนึ่งจะรถจอดที่ไหน เฮ็ดก็ได้แกงอิ่มหนึ่ง <laughs> ถ้วยหนึ่ง หารถครับ รถจะอยู่ทีบได้พี่น้องเอ้ย เขาลงไปซอยนี่บ่ สามแยกเขาลงไปใส่บัน เขาลงไปซอยนี่ตัว มาพี่น้องนำมา ทีมงานอยู่ข้างหลัง
ทีมงานคุณภาพพี่น้อง
เนี่ยคุณภาพ ได้พูดหกโล
เฮ็ดน่ะบ่
เห็ด
บอแล้วยาง
มาสั่งว่า
ลุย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 
นี่ คนเต็มโคกอยู่พี่น้อง
ครับพี่น้องครับ หลากหลายรถจะอยู่ไสบาทนี่ โอ้ย เฮ็ดก็บ่ได้รถก็บ่เห็น
นี่ละ นี่ละเฮือนลงป่าที่แท้จริง
ได้อยู่บ่ครับ
มันได้แต่เฮ็ดทั่วไป เฮ็ดละโงกกับไข่น้อยๆแบบเหลือตาจ้าเจ้าได้อยู่บ่จ้ะ
ได้อยู่ บ่ครับ
เนาะส่วนมากก็เฮ็ดอันนั้นกำลังออกเนาะเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ยังก่อวะ
แม่น
โอ้ยนี่บ่เหลือตา <laughs>
อันนี้ได้มาแต่ทางพูนพูน
อ๋อ
มายางนี่บ่ทันได้อยู่
ทางหัวครับ
อ๋อ
โอ้ยหัว
มันหมานขนาดพี่น้องเลย มามา นำผมมานำหารถผมซะก่อนพี่น้อง ได้บ่ท่อโอ้ยท่อผมครับ
ใช่ค่ะอู้
ท่อก็เต็มตาครับ
หลงรถแล้วไม่รู้จอดไว้ที่ไหน
โชค เออ
ขออนุญาตนะคะ โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดสัมปปี
ครับครับ
เออ
ค่ะ
ก็ได้พอแกงอยู่
โอ้
<laughs>
อันนี้หลงรถเหรอค่ะ หารถบ่เจอ
วิถีชีวิตบ้านนาครับ
เอามาเลยไปนี่ดิ
แม่น
มันเป็นเขามาพี่ละครับ
ต้องไปนี่ก็สิมัน
ฝากกัน ฝากติดตามมันหนุ่มนา
ได้บ่ครับแม่
ได้อยู่
ในเด้อขอ
โอ้กระตายแม่ครับเป็นตาหักขนาด
เต็มตาแล้วล่ะ
เออ <laughs>
เออเจ็บตา นี่ละแม่มันจังบ่ท้อแม่
เออ ว้ายไปลาบแล้วเอาตาใหญ่มา
อยู่ด้านห้าง
เออ
สิบดอกอยู่ก้นกระตา
โอ้ มาไกลเติบที่สันค่ะนี่
ด้านห้างด้านห้าง
เอออยู่ในห้างครับ
อ่าด้านห้าง
ใกล้ๆกันนะครับ
เราพอเราอยู่ในห้างโอ้ใกล้ๆกันบ้านใกล้เคียงเคียงครับ ส่งไปบ้านบ้านพี่น้องเอ้ย เรามาหารถสักก้อนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ผมงานไหนหารถสักก่อน บ่เห็นรถ
พิษซอยเลยนี่
บ่ผิดนะ ครับครับพี่น้องเอาไปซ้ำดูกันครับ หารถซะก่อนรถบ่เห็นใจบ่ดีแล้ว ดอนโดยตรงเลยครับ สวยๆเลย สวยๆเลยพี่น้อง
เจร้านเจเจ
น้ำแมนบ่ เฮ้ย ความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่ากับท่านพี่น้อง ทาง บ้านไกลเรือนเคียง ทางฝั่งลาวเฮา ขนขึ้นมาแต่ละเทื่อบู๊บักหลายเฮ็ดบันพระเจ้าที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้เนาะพี่น้อง แถวบ้านนุ่มน้อยนี่ เขาจะติดปลาหลาย มาหาคนยังมาได้ผู้สองถ้วยอยู่
เป็นไงหนุ่มนาใน
ครับครับ
มานอยู่บ่
พอได้
โอ้
เฮ็ดงแน่เฮ็ดซ้ำมาปี
เฮ็ดอิหยังแหน่นี่
หมู่หาเห็ด
เฮ็ดซ้ำมาปี เพิ่งเขียวย่อยครับ เขียวย่อยได้ไม่แข้ง
โอ้
หาเฮ็ดบ่เป็น หายามได้แต่เฮ็ดตายเบื่อ เมื่อยหลายแล้วพี่น้อง เฮ้ย บ้านนาชีวิตบ้านนา เกี่ยวหญ้าให้งัวก็มาหาเห็ดเบิ่งแกง เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อหลายก็บ่ได้ไฟแนนซ์ก็ติดตามโอ้ย <laughs> อุกอังฝากถึงไฟแนนซ์หน่อยเด้อ <laughs> ใจเย็นเบิ่งแน่นี่ มันบ่มีเงินสิให้แล้วเด้จะมาหาเฮ็ดกินนี่ โอเคครับไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง จังมาเบิ่งกันอยู่บ้านพุ่น จังมากินเมื่อ แซ่บนำกันโอเคครับ
เฮ็ดหยังกินบัดนี้หนุ่มนาในเฮ็ดหยังกิน
แกงเห็ดครับ
โอ้แกงเห็ด เด้อพี่น้องเห็ด
เอ้ย
อืม
ล่างกินแกงฮ้อนพี่น้องเอ้ย กินฮ้อน
แม่น ห่วยเบิ่งเลย
โอ้ยบ่มีละสองดอกน้อยๆไม่นี่นี่นี่
แต่
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
อืม
มันบ่เป็นจะเอาก็อย่าเอาเฮ็ดดำๆนะยานบ่แม่น
เดี๋ยวนี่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 
บ่มั่นใจทิมเลย
อือ
ตัวนี้ก็แม่นเห็ดกินบ่นี่แดงๆ
นี่
มาครับพี่น้อง มาใส่แกงเห็ดน้ำกันครับ เที่ยงแล้วไปยังเนาะ เรื่องใจว่าเป็นยังไง
รถใหญ่บ่
โอ้ดีไปงาน
อืม
ถ้าไปแล้วดิ
ยังกำลังไป
ห้าโมง
เฮ็ดโง่ครับ เออขากหลาย สมก็เมื่อยครับ โอ้มือมาเลยมายืดไก่
บ่อยากบ่อยากเข้ากล้องเด้
เขาเศร้าหามุงเศร้าพี่น้องเอ้ย ปวดหลาย เฮ็ดกระไดเพื่อเสียเพื่อสิพ่อ มาแล้วครับพี่น้อง สำหรับหนุ่มหน้าในบุญยังหลายดันดันคือเก่า โอ้ อันยังก็ เฮ็ดเฮ็ดไข่ จีเฮ็ดไข่ หอมเห็น
ก็ย้อนว่ามีขาเดียวเนาะเห็ด
ยัง
มันมีสองขาสิหารพวกวัว
อืม ยอมอยู่ที่ลิ ไข่เฮ็ดละโงกพี่น้องเฮ้ยเลิศ โอ้แต่ว่าได้อรรถรสขนาดนี้เนาะ หามาเมื่อยมาแกงกิน ได้อรรถรสกว่ากัน
ใส่ไม่อย่างนี้เนี่ย แห้งเขา
ครับครับพี่น้อง เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ อัน มัก จังไรกับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ของหนุ่มนาในครับ สำหรับเมนูมื้อนี้หนุ่มนาในฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่ครับเดี๋ยวจะให้ ทีมงานลุยต่อสวัสดีครับ